สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันเนาะทุกคนนะคะ เล่นทั้งวันสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางเล่นเนาะ แนวทางตัวนี้นะคะ บางวันแอดอาจจะได้ทำให้ บางวันอาจจะไม่ได้ทำให้นะคะ ลองดูเด้อ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางของทางช่องที่นำเสนอไปนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนมากสายหุ้นจะเอาไปเล่นนะคะ แต่ว่าเป็นเลขกำลังวันของทางช่องเนาะ ส่วนมากจะเป็นสายหุ้นค่ะ สายหุ้นที่ชอบแล้วก็ที่จัดนะคะ แต่ว่าไปได้ทุกหุ้นเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมนะคะ แอดกะบ่ฮู้เนาะ ตัวนี้นะคะ ทั้งลาวเช้าแล้วก็ลาวเช้าแล้วก็ทั้งวันเล่นทั้งวันนี่คือตัวที่เราเอาไปนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ไม่มีงวดวันนี้เราจะมีปกติจะมีเลขชุดให้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ ทุกคน เอาแอดก็ไม่ได้เก็บสถิติเลยนะคะ ว่าลาวเช้ามันเข้าไหมนะคะ ไปได้ไหมคะทุกคนลาวเช้านะคะ เข้าดีบ่เนาะนะ เอาถ้าเข้าดีก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าแอดขออภัยหลายๆเด้อ เอาขออภัยหลายๆค่ะ ถ้าบ่เข้าเด้อ ถ้าเข้าก็ดีใจนำค่ะ ถ้าเข้านี่ดีใจด้วย บ่เข้าก็ตัวไผตัวมันแล้วจ้ะ อย่าด่าหนูเด้อ <laughs> อย่าด่าหนูเด้อ หนูสำนึกผิดบ่ทันจ้า นี่แหละเนาะทุกคนนะคะ แนวทางก็เป็นอย่างซี้ล่ะค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ เอ้ย ปวดประสาทค่ะกับแนวทางเนาะจ้ะเนาะ ไปหวยหนึ่งออกหวยหนึ่งนะคะ ส่วนมาก FC จะเอาไปวินนะคะ เราเลือกได้เลยนะคะ ตารางเราจะเอาตารางไหนไปวินนะคะ ตารางไหนเข้าดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องยึดติดเล่นทั้งวันก็ได้นะคะ เอาไปได้หมดเลยนะคะ ทุกคน สำหรับตัวตารางสายวิ่งสายรูดนะคะ เอาไปได้หมดนั่นแหละค่ะ ว่าแต่ตัวใดเข้าจัดโลดจ้ะ ตารางไหนเดินดีนะคะ สูตรไหนเดินดีนะคะ จะเป็นลาวเช้าหรือว่าเล่นทั้งวันทั้งวันนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นได้เลยนะคะ ตัวไหนที่มันเข้าดีนะคะ ก็จัดเลยค่ะ เพราะว่าแอดทำมันเป็นแนวทางรวมๆนะคะ แนวทางรวมๆ ตัวนี้มันเป็นแนวทางรวมๆค่ะ ทุกคนให้ FC ดูนะคะ เอามาดูกันนะคะ เราจะมีดาวสอดสายสอยดาวให้ด้วยนะคะ สายสอยดาวค่ะ ทุกคนใครที่ชอบนะคะ จะเป็นรวมเลยไปได้ทุกดาวนะคะ แต่แอดจะเน้นไปที่หุ้นดาวปกนะคะ หุ้นดาวโจนส์เนาะ มาดูกันนะคะ ของวันที่ 24 นะคะ ซึ่งเป็นวันอังคารเนาะที่ 24 890 นะคะ 4 ลาวเช้า 890 89 80 81 นะคะ 99 90 91 นะคะ 09 00 01 นะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ กันเบิ้ลกันหามค่ะ ลองดูค่ะ อันนี้เป็นของลาวเช้านะคะ กันเบิ้ลกันหาม เพราะจับได้เบิ้ลได้หามนะคะ เป็นตัวเด่นเราจะให้เด่น 3 ตัวนะคะ สายดาวนะคะ สายสอยดาวคืนนี้เลยนะคะ คืนนี้เนาะค่ะ คืนนี้หลังลาวพัฒนาออกนะคะ เอาไปสอยได้ทุกดาวเลยนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ แต่จะเข้าไหมแอดบ่ฮู้เด้อ มีดาวหยังเนี่ย ดาวโจนส์นะคะ ดาวสตาร์ ดาว VIP นะคะ หวยพวกนี้นะคะ มันชอบออกเลขปิดนะคะ เป็นกันไหม สังเกตไหม ออกเลขปิดบ่อยๆนะคะ ออกเลขปิดตลอดเลยนะคะ ดาวโดยเฉพาะดาววีนะคะแอดก็เลยไม่ค่อยไปดาววี ไม่ใช่ไม่ค่อยไป ไม่ไปมาแล้ว 2 ปีแล้วนะคะ 2 ปีแล้วได้แอดบ่ได้เล่นดาววีค่ะ 2 ปีแล้วนะคะ ส่วนตัวไม่ได้ไปดาววีนะคะ แต่ FC หลายๆท่านก็ไปเนาะ เพราะว่ามันออกตัวปิดนะคะ ออกตัวปิดนะคะ ออกตัวปิดก็เลยบ่ได้เงินก็เลยรำคาญค่ะ พอดีบางทีเราไปถูกแต่ว่ามันไม่ได้นะคะ มันออกตัวปิดพอดีนะคะ แอดรำคาญแอดก็เลยบ่ไปนะคะ <laughs> มันน่ารำคาญจริงๆนะคะทุกคน มันออกแบบ เอ้ย จั่งใดจั่งออกแนวนี้เนาะ เป็นตาซังค่ะ แอดก็เลยบ่ได้เงินเขาซ้ำจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ไป เอาแคปเลยนะคะ ดาวปกคืนนี้นะคะ สายสอยดาวนะคะ 2 3 4 นะคะ 20 29 28 เอ้ย 29 28 เออ ถูกต้องนะคะ 30 39 38 นะคะ 40 49 48 นะคะ กลับหัวค่ะ กลับหัวเป็น 6 เป็น 9 นะคะ กลับหัวเป็น 6 เป็น 9 เลยนะคะ แอดก็นี่ อย่าระวังมันมาตัวนี้นะคะ มันระวังมันมา 2 3 2 4 3 4 หรือว่าไม่ชอบที่แอดจับให้ จับในตารางได้เลยนะคะ จับในตารางได้เลยเนาะ แอดเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้คือขาดๆตอนๆ ว่าซั่นติ <laughs> แอดเก็งหวย กำลังเก็งหวยเจ้าของไปนำ อัดคลิปไปนำค่ะ มาดูกันนะคะทุกคน ขอให้มันๆปังๆเนาะ มาทุกตัวนะคะ มาทุกสูตร เอาเล่นทั้งวันเป็นวันโกนนะคะ วันโกน เพราะว่าวันพุธนี่จะเป็นวันพระนะคะ ตาย วันพุธกับวันพระบาดเป็นวันพุธนะคะ วันอังคารนี่วันโกนนะคะ ก็กันเบิ้ลกันหามกันศูนย์นะคะ ถ้าเป็นวันโกนวันพระนะคะ แอดจะให้กันพวกนี้ไว้นะคะทุกคน มาดูกันเลยนะคะ 3 4 5 ค่ะ 30 31 32 นะคะ 40 41 42 นะคะ 50 51 52 ค่ะทุกคน จะให้กันพวกนี้ไว้นะคะ เลขชุดนะคะ 30 31 32 33 นะคะ 40 41 42 43 นะคะ 50 51 52 53 นะคะ 60 61 62 63 เนาะทุกคนเนาะ เอาอย่าลืมไปลุ้นเลขธูปกันเด้อค่ะ เลขธูปนะคะ ใครเห็นตัวไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็เลขธูปนะคะ 310 นะคะ 307 นะคะ โอ้ แปลงออกมาได้หลายตัวมากเลยนะคะ เพราะว่า 3 ก็แปลงนะคะ 7 ก็แปลง 1 ก็แปลงนะคะ โอ้โห แปลงออกมาได้เยอะนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบตัวไหนจัดเลยนะคะ หรือจะชอบตัวที่เป็นเลขธูปเลยนะคะ ในตาราง 351 นะคะ 402 นะคะ 345 นะคะ 345 นะคะ 345 346 เนาะ 345 342 346 มาจากไหนแอดอะ 315 นะคะ 312 นะคะ 045 042 นะคะ เอ้ย 045 042 นะคะ 015 012 เอาลองดูค่ะทุกคน โอ้ย หมากะเห่ากัน เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หมานเฮงปังกันเด้อ สวัสดีค่ะ